เด้อครับเด้อ
มันบ่เกิน74ไปดอกเลข74 75เท่านี้ละเลขอะ
มั่นใจ
มั่นใจเลยล่ะ
จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
มั่นใจ
เอ้ามันก็สิเป็นร้อยพุ่นละวะ ก็เป็นร้อยแล้วไป
ใจ100%
เออ
ถ้าเป็น
ไปเลี้ยงงัวเขาบ่เห็นดอกเขาใหญ่หวนเห็น
ก็เลยมาเอิ้นไปเบิ่ง
ข้อยก็เลยไปเบิ่ง เบิ่งมันก็เห็นบ่โก้งอยู่ติเบิ่งแล้วมันบ่ทันโดนหายรีบไปนี่ที่นี่ก็
ขอบคุณ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ครับ ครับ
เนาะสวัสดีหลายรอบมื้อนี้ถ่ายหลายคนเนาะ
ที่ว่าเห็นเลขอยู่อัน หน่วยบักม่วงไหมจ้ะ
แม่นน้อยม่วงมัน36 37น่ะ
จ้ะ
มันขึ้นไป37
แต่ว่ามื้อนั้นที่ถ่ายนี่เราบอกตัวเดียวบ่
36
36กับ37
36กับ37
เพราะว่าลง YouTube มันกี่ขึ้นไป37
ลุงเราเว้าว่าสิกันลง YouTube มันมักบ่ออก
มันมักสิเคลื่อน
มัน มักเคลื่อนมันขึ้นไปตัวหนึง
ขึ้นลงตัวหนึง
เป็น36เป็น37
งวดนี้สิคือกันอีกที่
โอ้คือกันบ่คะ
อย่าเฮา
บัดนี้ลุงพลถือบ่งวดบ่หั่น
ถือ
โอ้
ถือทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ได้เข้า
แม่นก็แม่นถืออยู่บนข้างล่างเนาะแต่80 บาทยังดอกบ่ซื้อหลาย
โอ้80 บาท
อืม
80 บาทก็ได้หลายอยู่
เพราะว่าเลขพ่อเราบ่หลายโต
แม่น
บ่หลายตัว
หวานนั่นหลายตัวหรอก แต่งวดนี้ก็มีแค่คือเก่านั่นล่ะ
ตัวเดียวคือเก่า
บ่หลายตัว
อืม
ฝันติพ่อ
ยัง
ได้ฝันบ่
บ่ว่าได้ฝันมื้อน่ะ
ว่าเห็นเป็น
เลขออกอยู่คอกงัวให้เห็น
โอ้
ม่วง
งัวไปเลี้ยงอยู่ซุมื้อเนี่ยบางแรงน่ะเลขออกคอกอยู่คอกงัวไปตักน้ำให้งัวกิน
บ่ได้ฝัน
บ่เขายังหวนว่าเลขกดไปเบิ่งเลขเจ้าอยู่คอกงัวพุ่นน่ะเนี่ยมันแม่นบ่หวนก็วางซี่เนาะ
บ่ได้ฝันเห็นเป็นตัวเลย
บ่ ไปเบิ่งกับ
ตัวเลย
ก็เห็นเป็นโตกนี่ละ <coughs> ผู้วันบอกวันว่ามัน อัน74กับ75มันแม่นบ่หวนสิเบิ่งไปเบิ่งกันเหรอเนี่ยกูเห็นแต่74นี่หวนกันดอกแต่ว่าเอ้าบอกหวนว่า75ก็มีเนี่ยจักแล้วกูบ่เห็นเห็นแต่74ก็วางซี่เนาะ นั่นล่ะ มันออกให้เห็นอีหลีดิโคงโยกนี่อยู่ข้องงัวนี่แม่อยู่ข้องมันนี่แม่
ตัวแดงๆบ่ค่ะ
สัตว์เลยบ่
แดงบ่
เห็นชัดเลย
ตัวแดงแดงบ่ค่ะ
มันก็บ่แดงดอกแนวข้องงัวเนาะมันนั่นมันเป็นสี สีโหบสีแดงโหบสีบ่แดงแหมลืมๆๆ
แต่ว่าพ่อเห็น74
เห็น74แต่ว่าเขายังหวนว่า74ก็คือมันเขียนไป75เพิ่นวางซี่
ค่ะ
นั่นล่ะ
พ่อก็เลยคิดว่างวดนี้มันก็สิขึ้นแต้มลงแต้มมันก็นะครับ
แม่น
YouTube หลายช่องพอ
คือตอนแรกนี่ ผู้ใดไปเห็น
เขายังหวน เขาข่อยน่ะมันตักน้ำให้งัวกินอยู่ข่อยบอกเลยว่ามันแล้วเขายังหวนว่าสิเห็นเลขในคองัวเนาะข่อยก็บ่ฮู้เด้ล่ะ ว่าจะตักขึ้นมาแล้วโอ้ยเลขออกที่คองัวเจ้าไปเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
อืม
มันแม่นบ่หวนเจ้าบ่ตัวข่อยสิบ่ตัวแล้วไปเบิ่งแม่นอีหลี34อ้วน74ก็มัน ต้องหวนว่า75ก็มีตัวพุ่นน่ะ ข่อยบ่เห็นได้75ข่อยเห็นได้74ก็วางซี่เนาะ ยามมันขึ้นไปนะเพิ่นวางซี่ อันนี้
มันออกจากไหนออกในไม้ออกในอะไรนะ
ออกโยนพึ่ง
ของงัว
พึ่งของงัวมันแหมข่อยเรียกนี่ซื้อมาข่อยบ่เคยเห็นว่างัวสิมา
ออกเลข
ออกเรียกให้เห็นเนาะ
เที่ยแรกแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
พ่อเลี้ยงงัวมาจากปีจ้า
โอ้ยจักว่าจักปีนะ
โอ้เพิ่งเคยเห็นนี่บอกค่ะ
หัวก็เห็นนี่ละ
แสดงว่าเป็นเทื่อแรกบอกค่ะ
แม่นจะเรียก
ปกติแล้วสิเป็นเลขฝันเลขลุงพลนี่
แม่นอันนี้มันของงัวไม่เห็นพอดีเนี่ย
งวดแล้วมีความฝันเพิ่มเติมบ่งวดนี้
ฝันกับเลขคือเก่านั่นล่ะ
ฝันมาจากไหน
เลขตัวเก่าน่ะ
ตัวเก้าตัวใดค่ะ
เลขกัน <coughs> 7 7 72กับ74นี่ล่ะเท่านั้นมีเท่านั้นเนี่ยข่อยฝันจะได้72กับ74เนี่ย
ข้องว่าเห็น74
74เพราะยังหวนว่า74ก็มีแล้ว75ก็มีมันเพราะยังหวนเราก็มาอย่างนี้หรอกแล้วค่อยถามเราอีกก็ได้เพราะยังหวนเราเห็นข่อยตักน้ำอยู่ข่อยบ่ฮู้เรื่องเราดอกเราเห็นข่อยไปเบิ่งพอดีเบิ่งเกื้องอยู่อ้าวเอาอีกแล้วเนาะ
คือพ่อใหญ่หงวนนี่เราเห็นแล้วเรามา
เห็นก่อนมานี่แต่ว่าเราบ่เคยได้เลขจักเที่ยเรา มันเขาคือมาทวงเราทีนี้
เราบอกไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเอาเจ้าของหัวเจ้าไปออก
เห็นตัวเดียวกัน
เออ74
74
มันเขายังหวนว่าเออมันคือไข่ไปเก็ตหามีนอพะนะ
อืม
วาง
แล้วแต่ตาคนละเนาะ
มันคือขึ้นแล้วว่าก็วางที่อันนี้ก็ที่ว่าเนี่ยมันมีพลาดดอกเรียกว่าหนีจากเจ็ดที่เจ็ดนี่ไปดอก
มันนี่จะเก็บ
เลข
แต่สำหรับลัทธิของพ่อคันได้ออก YouTube ยามใดมันสิขึ้นแต้มลงแต้มแม่นบ่ค่ะ
แมน
มันมักเป็น
มักเป็น
มันไหน74ปั๊บมันสิขึ้นไป75ปั๊บ
พอดีละเห็นทั้ง74แล้วก็75เนาะ
เออ
กันไหน
บอก36มันออกไปออก37 73นั่น
ค่ะ
ตามพ่อใหญ่จันทร์พ่อใหญ่เลยก็หูอยู่
ค่ะ
ถ้าบ่ออก YouTube นี่ออกตรงเป๊ะเลย
เป๊ะเลยล่ะ
ถ้าออก YouTube นี่เคลื่อนไปแต้มนึงยังสิ
เขียนไปแต้มหนึ่งแน่นอนเลยล่ะ
พี่น้องต้อง
บ่มีพลาด
จำไว้เด้อตัวนี้
บ่มีพลาดเลยเลยบอก
คุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
บ่ออก74ออก75ล่ะมีเท่านั้นเลขอ่ะ
สิบ่ขึ้น76
ตัวเดียว
บ่พ่อ
เอาให้ถือไว้แน่บาทนี่
ถึกว่าจ้า
แม่นบ่
เพราะว่าเลขพ่อนี่เราตัวเดียว
เขียนถึกบ่เอาลงจะหน่อยกันไหน
พ่อเลี้ยวเบิ่งเลขซะก่อนว่าเขาเขียนแม่น
เขียนแม่น
ถือบ่
แม่นบ่
มีตัวใดอันขาดไปบ่
นั่ง72บ่
72
72
มีตัวไหนอีกบ่
เลขฝัน
เลขฝันเด้
เออ72
เลขฝันว่า72 เด้
เลขฝันนั่นเดี๋ยว
คือว่า72ว่าหั่น
ก็ว่า72นั่นล่ะ
แม่นเลขฝันพ่อ 72
เลขฝันน่ะ
เพิ่มบ่
แต่ว่าเลขกัน ตัวนี้74เนี่ยเลขออกมันเลขของงัวเนาะ
พ่องัว
เนี่ย
ค่ะ
ของงัว
พ่อง่วง
ของงัว
เลขฝันตัวใดก็พ่อ
เลขฝันเกตอัน
72
72
72อ่ะ
72
เขียนเพิ่มแน่เอา
เขียนเพิ่ม72
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เนี่ย
ตัวใดเนาะค่ะตัวใดค่ะ
972ผมซื้อ
โอ้ซื้อ72ไว้
ซื้อไว้แล้ว972
เลขฝันนี่72เด้อพี่น้อง
เลขพ่อใหญ่เหลือมแม่พ่อใหญ่เหลือมที่เพิ่นตายไปว่า
โอ้
โอ้
นั่นล่ะเพิ่นมาบอก
ฝันเห็นไม่ได้เหลิม
เอ้า
เออ
ฝันเห็นคนตายมาบอก
คนตายนั่นดีเพิ่นมาบอกเพิ่นต้องซื้อเอาเด้อเลข 72มาแล้วเขาไปซื้อลอตเตอรี่ดิ
คนตายมาบอก
คนตายมาบอก
เพิ่นตายโดนแล้วบ่พ่อ
ตายแล้ว
หัวตะเผาวังสองสามมื้อ
หั่นน่ะ
โอ้
เผาใหม่
คนเอาเครื่องเสียง
ก็เผาวังสองสามมื้อนี่แหม
เพิ่นมาบอกว่าจั่งใดก็พ่อ
เพิ่นมาบอกว่าเลขคนเอ้ยมึงจะนั่นเดี๋ยวซื้อรถเลยหยอก72แล้วเขาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบอยู่
โอ้
แต่ว่า74นี่เห็นอยู่ของงัวเนาะ
74เห็นอยู่ของวัดมื้อนี่ล่ะ
74 75
บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเห็นเฮ็ดให้เห็นแหมบ่ได้ฝันได้เฮ็ดมื้อนี่แต่ว่าพอยังหวนว่ามันสิมี75นำนะ
มี75นำก็เลยเขียน
จักแล้วเขาบ่เห็นเขาเห็น74เขาวางสิเนาะ
75นำ มี75นำก็เลยเขียน อันเห็นอยู่ข้องัวนี่คือ74
แม่น
แต่ว่า
ตรงๆเลยล่ะ
เพราะยังหวนบอกว่าเห็น75นำ
แม่น
ก็เลยเขียน74กับ75 เนาะ
กลับมาไทยทุกสิ่งมันอาจสิเขียนเป็น 75ก็บ่ก็เฮาก็บ่แน่เนาะก็บ่
ครับ ส่วนเลขฝันของลุงพลงวดนี้คือ72เนาะ
แม่น
เอาครับ
แต่ว่าเลขของเจ้าของว่า 74
หลาย ถามลุงพลอีกบ่
มีเส้นเรื่องเลขนานยังคุณพ่อเกี่ยวกับเรื่องเลขนี่มีเส้นนานอย่างมีแบบฝันจะเรื่องหวยมานานหรือยัง
มันโอ้ยจะโดนแล้วล่ะ
ได้โดนบอก
หลายตามไอ้แก่นสมัยบ่ไอ้แก่น
แต่ว่าบ่เคยออก YouTube จักเที่ย
บ่เคยออกดอก
เพิ่งจะออก YouTube ได้
มัน ได้มาตลอดเวลาเลข
ปีอยู่
บอกใครอยู่ว่าพอได้มาน่ะได้บอกผู้นั้นผู้นี้อยู่บ่มีคน
ก็บอกอยู่แต่ว่าเขาก็ไปซื้ออยู่ซื่อๆแต่ว่าก็บ่ถือหลายก็ถือเทื่อละ100เทื่อละ50 60ไปเท่านั้นละบ่ได้นั่นดอก
ซีมเบิ่ง
บ่กล้าซื้อหลาย
ถ้าเพิ่นบ่ถามก็บ่บอก
แม่น
ถ้าเพิ่นถามก็เราก็บอก
ยังบอก
แต่ว่าเลขเราบ่หลายตัว
มันเขียนไปเด้ก็จังซี่สมมุติว่า74มันสิเขียนไป
อยู่ลักษณะประมาณนี้
พ่องวดน้องหันนี่พ่อตัวเลขก็ถือว่าเขา
75 36มันออก73โอ้7อัน37นั่นละเออนั่นละ
73
พ่อบอก
สิดังเติบได้เพราะว่าหลายส่องไทยแหม่เขาเจ้าก็สิติดตามตัวเลขของอันพ่ออยู่เนาะค่ะเนาะ
ว่าวันนี้ก็ว่า
เด้อครับเด้อ
มันบ่เกิน74ไปดอกเลข74 75เท่านี้ละเลขอะ
มั่นใจ
มั่นใจเลยล่ะ
มันใจ
จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
เอ้ามันก็สิเป็นร้อยพุ่นแล้วอะก็เป็นร้อยแล้วไป
ใจ100%
เออ
ถ้าเป็นตัววิ่งได้บ่นี่ลุงพล
เลขวิ่งโดดๆพ่อ
โดดๆมักตัวใดที่สุด เลขวิ่งเลขเรียนนี่ไหม
เล่นตัวหนึ่งพ่อ
ตัวเดียว
เรียนมันก็มักก็มักเจ็ดแล้วอะไร
มักเจ็ด
มัก
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
เพราะว่าความฝันกับ72เนาะพ่อ
แม่น
ค่ะพ่อขอถามระหว่าง ความฝันที่พ่อฝันได้72กับพ่อเห็น74นี่พ่อใจพ่อน่ะมักตัวใดเป็น
ระหว่าง74กับ72
แม่นอันใดที่ให้ใจหลายกว่าสิไหมพ่อ
เนี่ยอยู่คลองหัวก็ว่า74ก็ว่าแน่ใจ74หลายเนาะแต่ว่า72มันก็เฮาก็บ่ได้เนาะเฮาก็เท่านั้นล่ะ
แต่เพิ่น
72ซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่น
ซื้อไว้สองใบก่อนซื้อแม่นแม่น
แต่ความมักนี่มัก74
เห็นเพิ่นเห็นเห็นมื้อนี้เนาะจักสิจ้างได้แล้ว
ค่ะ
ไปเลี้ยงงัวเขาบ่เห็นดอกพ่อใหญ่หวนเห็น
ก็เลยมาเอิ้นไปเบิ่ง
ข้อยก็เลยไปเบิ่งเบิ่งมันเห็นบ่โก้งอยู่ติเบิ่งแล้วมันบ่ทันโดนหายรีบไปนี่ที่นี่เลย
ขอบคุณคุณ
นั่นน่ะ
หลายๆ
ความฝัน
ขอบคุณครับ
ความฝันนี่เดี๋ยว ความฝันนี่ ฝันก่อนสิ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ